สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาหน่อโจด นี่ค่ะหน่อโจด เคยเห็นบ่ ผู้ใดเคยไปเก็บหน่อโจดแหน่ อยู่ตามป่าตามเขา ทางบ้านข่อยก็มีหลายหลาย บาง 3-4 มื้อ ฝนตกมามันก็ซุ่ม หน่อไม้หน่อโจดกำลังออกหน่อหน่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็แต่ 2-3 มื้อแล้ว ก็สิมาหา พามาหาหน่อโจดเด้อ มาเด้อ มาหาหน่อโจดนำกัน ซองอุ้มนั่น ซองอุ้มนี่ กำลังสิเริ่มเกิด ก็บ่ทันมีหลายปานใด แต่ว่าคนหาหลายหลายพี่น้อง ได้หน่อหนึ่งแล้วนี่ หักมาหน่อใหญ่ๆ ย่างเลาะหาไปเรื่อยๆ โอ้ นี่พอแล้วหน่อหนึ่ง มา มา มาหักนำกันพี่น้อง หน่อโจด หน่องามๆ นี่ นี่หน่อนี่ก็น้อยๆ บ่ใหญ่ ต้นมันบ่ใหญ่ หน่อบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่กอหลายหลายหน่อ กอนี่ได้หลายหน่อ ไปในในลึก กอนี่ได้กำหนึ่ง นี่เพิ่งจะเริ่มกอแรก ต้นไม้กำลังสดชื่น ช่วงหาเห็ดเผาะแห้งแห้ง มาหาหน่อโจด หักหน่อไม้หน่อโจดนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ไสหน่อ แม่ใหญ่เข็มไปทางใดหน่อ ฝนตกหว่าง 2-3 มื้อ น้ำไหลเขา ไหลตาดใบตอง ลงทีละลาด แต่อีก 2-3 มื้อนี่เห็ดก็สิเกิด ก็สิพากันมาหาเก็บเห็ดอีก เพิ่งเข้ามา อยู่ไสเนาะ โอ้ นี่หน่อหนึ่ง หักโป๊ะโป๊ะ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง หัก เป็นหน่องามๆ มันหน่อบ่ค่อยใหญ่ มันบ่แม่นหน่อไม้ มันเป็นหน่อโจด เอาไปต้มกินแซ่บกรอบ จิ้มน้ำพริกกะปิ โอ้ย หน่อบักใหญ่เลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง เนี่ย หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ อันนี้ก็ต้นดอกกระเจียว เวลาดอกกระเจียวเกิด ก็มาหาดอกกระเจียว ฝนตกมาดีๆ ดินซุ่มแห้งๆ หน่อโจดก็เกิด ก็พากันมาหาเก็บหน่อโจด หาอยู่หากิน ตามป่าตามเขาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา ได้หลายเติบแล้ว โอ้ย มาเบิ่งกอนี่พี่น้องเอ้ย หลายหน่อ หลายหน่อ เอาหัวเสียมมาพร้อม ใบมันหลาย ใบมันหลาย มันเกิดอยู่ใน เฮาบ่กล้าเอามือเคลียร์ ก็เอาเสียมเอาไม้เคลียร์ออก นี่สองหน่อ สามหน่อ นี่กอนี่มีบักหลายหน่อเลยพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง ว่าตอนนี้เน่า นี่หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ แต่หน่อกำลังสิงามๆ นี่ ตรงนี้มีตั้งสามสี่หน่อ นี่หอต้นผักหวาน สี่หน่อ ได้กำหนึ่ง ยังบ่ทันได้เบิดเด้อ ยังหลายอยู่ เอามาใส่กระต่าไว้ก่อน อ้อมมาทางนี้ จะหาอ้อมกอ มาเกิดอ้อมกอ โอ้ย ทางนี้แฮงหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่หน่อหนึ่ง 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 นี่ตอนนี้ขึ้นเหี่ยวแล้ว ขึ้นเหี่ยวสองต้น สองหน่อ นี่ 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 ตัวหนึ่งอยู่ทางในนี่ นี่กอ นี่ หน่อบ่ใหญ่แต่ว่าแซ่บกรอบ คนบ่เคยกินเพิ่นก็สิว่ามันแข็ง แต่ได้กินแล้วก็สิติดใจ หน่อโจด หน่อเพ็ก ตามเขา อยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์เด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเด้อ ได้หลายแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็กินบ่เบิด ถ้าบ่ว่าสิเอาไปซื้อไปขาย หาส่ำนี้ก็พอได้กิน ยังบ่ทันเบิดเด้อก่อน เดี๋ยวไปเอาอีก เอาเสียมมาพร้อมเกะกะ คันบ่เอามาก็บ่มีแนวเคลียร์ นี่หน่อหนึ่ง หักเปาะ หน่อหนึ่งอีก หักเปาะ ฮ่อมนี่เกิดดีคักพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง โอ้ย พี่ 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 นี่หน่อหนึ่ง นี่สองหน่อ นี่ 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 นี่หักเปาะ หักเปาะ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ย มื่น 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 มาเบิ่งกอนี่เป็นแปนน้ำไหลตาดดินออก ตาดใบตองออกพี่น้องเอ้ย แถวนี้บักหลายเลย ฝนตกหว่างสองสามมื้อ คนบ่ทันได้มา นี่หน่อหนึ่ง มีแต่หน่องามๆ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นี่หักให้เบิ่งเสียงดังโป๊ะโป๊ะ หน่อนี่ให้งาม หัก นี่ นี่กอนี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อ หกหน่อ เป็นหน่องามเลย ต้มเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อโจด นี่ นี่หน่อนี่ให้งาม น้ำไหลตาดดินออก แปดเอิดเติด แนมหาง่ายๆ หักสามกอ หักสามกอ สามสี่กอ ได้หลายแล้ว นี่ เพิ่งจะพ่นดินขึ้นมาจากใบมัน นี่หัก พี่อะหน่อพี่แฮงใหญ่ แต่มันบ่มาขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งหน่อโจด มันถืกฝนใหม่ หน่อบักใหญ่เลย นี่ ส่ำนี่ก็ว่าใหญ่แล้ว พุ้นยังทางพุ้นสองสามหน่อ ออกมาทางนี้ เป็นแปน หาง่ายง่าย เอาหน่อนี่ก่อน นี่ นี่สองหน่อ ถืกฝนอ่อนดีดีพี่น้อง เอาไปอ่อม เอาไปต่ออ่อม ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่ เอาไปฝาน ฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้ม คันบ่อยากต้มบ่อยากแกง แกงอ่อมใส่ใบยานาง มีเห็ดขมใส่นำ แฮงแซ่บ หักหน่อไม้สามสี่กอ หักหน่อไม้สามสี่กอ ได้เกือบเต็มกะต่า นี่กอนี่ก็มี หน่อบ่ค่อยใหญ่เท่าใด แต่ว่ามันอ่อนดี ทางนี้อีก กอนี่อีก โอ้ย มันเด้อพี่น้อง กำลังเกิด กำลังเกิด นี่หน่อหนึ่ง หัก หัก ฮอยเกิดแต่รอบแรกตั้งแต่แล้งๆ อยู่พุ้น ถืกฝนบาดนี้มีแต่สิเกิด ผู้ใดหมั่นมาหาก็ได้ขาย กินบ่เบิด กอหนึ่งสองกอก็ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อโจดก่อน มาสองคนกับหมู่ ต่างคนต่างหา ก็มาพ้อ มาพ้อหม่องเดียว ได้ครึ่งกะต่า